สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
โลกออนไลน์ได้มีการแชร์เอกสารขอลาออกจากราชการของร้อยตำรวจเอกหญิงตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองเพชรบูรณ์ลงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะขอลาออกตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเอกสารระบุถึงสาเหตุว่าอยากจะออกเดินทางท่องโลกเพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆผู้คนใหม่ๆที่มีความจริงใจ นอกจากนี้ยังบอกว่าระหว่างปฏิบัติหน้าที่พนักงานสอบสวนไม่เคยมีปัญหาเรื่องงานแต่อย่างใดส่วนประเด็นสำคัญคือไม่ใช่เพราะไม่ชอบงานสืบสวนด้วยเนื้องานเป็นงานที่สนุกมีวันหยุดแบบที่ต้องการแต่ด้วยระบบงานอยู่ที่นี่มาสองปีไม่รู้สึกถึงความสามัคคีความร่วมมือร่วมใจของงานสอบสวนแทบจะไม่ได้สัมผัสถึงความอบอุ่นในที่ทำงานเริ่มไม่มีความสุขกับที่นี่และคิดว่าถ้าอยู่ตรงไหนที่ไม่มีความสุขก็ควรพาตัวเองออกจากจุดนั้นและด้วยเหตุผลดังกล่าวจึงไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองเพชรบูรณ์และในตำแหน่งคณะทำงานให้คำปรึกษาและให้การช่วยเหลือข้าราชการตำรวจที่มีปัญหาหนี้สินของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์จำกัดได้อีกต่อไป นอกจากนี้ในเอกสารยังระบุว่าข้าพเจ้าอยากจะออกไปใช้ชีวิตในแบบที่ข้าพเจ้าต้องการออกเดินทางท่องโลกไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆผู้คนใหม่ๆที่มีความจริงใจ และในขณะเดียวกันยังได้ช่วยเหลือผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือจากข้าพเจ้าอย่างแท้จริงอีกทั้งยังมีความฝันที่อยากจะทำให้สำเร็จและในระหว่างที่ข้าปฏิบัติงานในตำแหน่งพนักงานสอบสวนนั้นได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถทั้งงานด้านสอบสวนในฐานะคณะทำงานให้คำปรึกษาและให้ความช่วยเหลือข้าราชการตำรวจที่มีหนี้สินหากสอบถามบุคคลที่เคยเป็นหัวหน้างานและเพื่อนร่วมงานจะทราบว่าไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับงานที่ได้รับผิดชอบ ทั้งนี้คิดว่าที่ไหนที่อยู่แล้วไม่มีความสุขก็ควรพาตัวเองออกมาจากจุดนั้นเชื่อว่าไม่มีใครอยู่ที่เดิมได้ตลอดเวลาถ้าต้องการสิ่งที่ดีกว่าด้วยเหตุและผลดังกล่าวข้าพเจ้าจึงไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองเพชรบูรณ์และในตำแหน่งคณะทำงานให้คำปรึกษาและให้การช่วยเหลือข้าราชการตำรวจที่มีปัญหาหนี้สินของสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์จำกัดได้อีกต่อไปจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา